สวัสดีทุกคนที่ชื่นชอบการเดินทาง การผจญภัยและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจวันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอยจากค่ายส้มสุดเท่อย่าง KTM นั่นคือ KTM Adventure 390 รุ่นปี 2025 ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้มีการอัปเดตหลายอย่างที่น่าสนใจมาก ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่เป็นสายทัวริงหรือรักการออกทริปต่างจังหวัด รถคันนี้คือคำตอบที่ลงตัวระหว่างความแรงและความสบายในการขับขี่ระยะไกลได้เป็นอย่างดี การออกแบบภายนอกของ KTM Adventure 390 รุ่นใหม่ยังคงเอกลักษณ์แบบดุดันในสไตล์ของ KTM แต่ได้เพิ่มรายละเอียดที่ทำให้ดูโมเดิร์นขึ้น ไฟหน้าเลดทรงใหม่ให้ความสว่างและความคมชัดมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเวลากลางคืน หรือในเส้นทางที่ทัศนวิสัยต่ำตัวแฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้ช่วยลดแรงลมปะทะและเพิ่มความเสถียรในความเร็วสูง ส่วนโครงสร้างยังคงใช้เฟรมแบบสปอร์ตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ที่ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นใจไม่ว่าจะบนถนนดำหรือเส้นทางลูกรังสำหรับรุ่นปี 2025 ยังมีสีใหม่และลวดลายกราฟิกที่โดดเด่นมากขึ้น ซึ่งสะท้อนความเป็นตัวตนของนักผจญภัยได้อย่างแท้จริง ด้านเครื่องยนต์ KTM Adventure 390 มาพร้อมเครื่องขนาด 373 ซีซีแบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยของเหลวที่ให้พละกำลังสูงสุดราว 44 แรงม้าที่รอบเครื่องประมาณ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 37 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับรถในคลาสนี้ ระบบเกียร์ 6 สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลพร้อมระบบ slipper clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลงอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจแม้ขี่ในเส้นทางโค้งต่อเนื่อง การตอบสนองของคันเร่งไฟฟ้าแบบ Ride by Wire ก็แม่นยำและตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว ด้านระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับของ WP และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับได้ทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นคง ส่วนระบบเบรกของ BIB พร้อม ABS แบบ Cornering จาก Bosch ช่วยให้การหยุดรถในทางโค้งปลอดภัยและควบคุมได้ดียิ่งขึ้น ในด้านความประหยัดน้ำมัน KTM Adventure 390 สามารถทำได้ประมาณ 28-30 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถที่ให้สมรรถนะระดับนี้ ถังน้ำมันขนาด 14.5 ลิตรทำให้สามารถขับได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อ 1 ถังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการออกทริปยาวโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ด้านความสะดวกสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้โค้งรับกับสรีระผู้ขับและผู้ซ้อน เพิ่มความนุ่มและลดอาการเมื่อยเมื่อขับระยะไกล ความสูงเบาะอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายแม้สำหรับผู้ขี่ตัวไม่สูงมาก แฮนด์บาร์ยกสูง และตำแหน่งเท้าที่วางได้สบายช่วยให้ท่านั่งเป็นธรรมชาติ ไม่เมื่อยง่ายเมื่อขี่นานๆอีกทั้งยังมีช่องเสียบชาร์จ USB และหน้าจอ TFT สีขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ KTM MyRide เพื่อฟังเพลงดูสายเรียกเข้าหรือนำทางได้แบบเรียลไทม์ด้านความปลอดภัย ก็จัดเต็มทั้งระบบ Traction Control ที่ปรับได้หลายโหมดและ ABS ที่สามารถเปิดปิดบางส่วนสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด รวมถึงระบบ Cornering ABS ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกในขณะเข้าโค้ง สรุปแล้ว KTM Adventure 390 รุ่น 2025 เป็นรถที่รวมความสนุกความแรงและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มเข้าสู่สายทัวริง และสายลุยที่ต้องการรถเบาแต่สมรรถนะจัดจ้าน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะบนถนนหรือทางฝุ่นรถคันนี้คือคำตอบที่คุ้มค่ากับทุกบาทแน่นอน